ปกติแล้วถ้ามีป้ายมาติดหน้าโรงเรียนเนี่ยครูหมูจะรื้อออกทันทีนะครับแต่ป้ายนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับโรงเรียนเราอยู่เป็นป้ายกดดันผู้รับเหมาแล้วก็กดดันผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่ไร้ความรับผิดชอบนะครับถนนเฮงซวยถนนหรือทางไปนา3013ชาตินี้จะเสร็จไหมถนนเฮียรถพัง3013ถนนเจ้าปัญหาชาวบ้านไม่ทนแล้วชาติไหนแล้วเสร็จชีวิตแดกฝุ่นแล้วก็ตรงนี้น่าเกลียดมากนะขออนุญาตใช้คำว่าอุบาทชาติชั่วมากนะครับนี่ตรงนี้แทนที่โรงเรียนจะได้ใช้พื้นที่เต็มๆกลับกลายเป็นว่ารถต้องมาหลบไอ้ท่อเนี่ยนะตามสูตรเขานะครับเขาก็จะมาทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วก็หายเงียบไปอีกเป็นเดือน ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ครับผมวันนี้เขาให้มาตรวจรับกำแพงนะครับตรวจรับกำแพงเพื่อที่จะทำเบิกงวดที่2ก็งบประมาณไม่เกิน 500,000 บาทนะครับนะเป็นวงเงินที่ไม่ต้องทำการเขาเรียกอะไรประมูลเหรอ ไม่ต้องทำการเปิดซองหรือประมูลนะครับนะก็นะจัดจ้างได้เลยนะครับตอนนี้ก็เขาจะเบิกงวดที่2แล้วนะเขาจะส่งงานนะครับ นะเดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยกันนะครับแต่คุณหมูไม่รู้ในสัญญานะว่า งวดที่2มันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคุณครูเข้ามาอย่าถามคุณครูเขาก่อนนะว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ตรงป้ายชื่อโรงเรียนนะครับนะก็ นะยังเป็นแผงปูนอยู่ยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้โบก นะแต่ว่าก่อขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะเท่าที่ผอ.บอกมาก็คือเขาจะเปลี่ยนแบบจากที่ครูหมูบอกครูหมูออกแบบไว้ตอนแรกก็คือ จะมีการทำชื่อใหญ่ๆเลยติดเต็ม6 เมตรเลยนะครับนะแต่ว่าเนื่องจากมีผู้สนับสนุนมาเขาบอกว่า เขามีหินอ่อนอยู่แค่นี้แค่3 เมตรเขาก็เลยจะล่นลงมาเหลือ3 เมตร นะครับป้ายโรงเรียนเราก็จะเล็กลงนะประมาณนี้นะครับความสูงก็โอเคนะครับความสูงได้อยู่แล้วก็ งานฉาบตรงนี้ที่เขาต้องส่งงานเราวันนี้นะครับงานฉาบตรงนี้ก็จะ เรียบร้อยแล้ว นะเนียบมากเลยนะครับ <laughs> ฉาบได้เนียบมากเลยนะเพราะว่าเขามีไอตัวมุมเนี่ย นะเมื่อวานมาดูงานเขาอยู่นะครับมาดูตอนเขาฉาบอยู่ เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับภาษาช่างเขา ว่าสวัสดีครับ
ไลฟ์ให้แฟนเพลงเห็นหน่อยว่าเราเงินที่ช่วยกันมาดำเนินการได้แล้ว
ครับผม ครับผม ก็ประมาณนี้วันนี้ส่งงานงวดที่2ใช่ไหมครับ ส่งงานงวดที่2เขาเบิกเท่าไหร่ครับผม
ประมาณ500,000 202,000ค่ะ
เบิก 220,000เนาะ
ค่ะ
ทั้งหมดแบ่งเป็น3งวด
ค่ะ
แล้วก็เบิก อีกครั้งก็จะเสร็จเลย
ค่ะ
งานของเขาเสร็จเลยนะครับ นี่คณะตรวจรับก็มากันถึงแล้วนะครับตอนนี้ไปกินข้าวกันมานะครับตอนนี้ตอนเที่ยงเนาะ ตอนเที่ยงก็นัดกันตอนเที่ยงนะครับกินข้าวต่างคนต่างกิน เสร็จแล้วก็มาส่วนสายไฟนี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยุ่งเป็นไหมไก่เหมือนเดิมตอนนี้ก็จะพิเศษหน่อยตรงที่มีป้ายมาติดนะครับนะเมื่อเร็วๆนี้เขามีการ ประท้วงเรื่องถนนเนี่ยนะเรื่องผู้รับเหมาทำถนนเนี่ยประท้วงอยู่ตรงนู้นนะครับตอนนี้เป็นข่าวอยู่ ประท้วงอยู่ตรงสะพานนะครับข้อความอะไรไม่รู้คุณหมูยังไม่ได้อ่านเลยนะครับปกติแล้วถ้ามีป้ายมาติดหน้าโรงเรียนเนี่ยป้ายอะไรก็ตามนะคุณหมูจะรื้อออกทันทีนะครับนะเพราะว่ามันเกะกะรกบังวิสัยทัศน์นะครับไม่สวย แต่ป้ายนี้ก็ รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับโรงเรียนเราอยู่นะครับเป็นป้ายกดดันผู้รับเหมาแล้วก็กดดันผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่ ไร้ความรับผิดชอบนะครับ ก็เลยยังไม่ออกดีกว่าติดไว้นี่ก่อน ตอนนี้ก็เป็นข่าวอยู่นะครับที่เขาประท้วงกันเรื่องถนนเนี่ยนะครับ
ช้าแล้วนะรอบหนึ่งอีกแล้วไปตามมาแล้ว4 รอบแล้วเนี่ย
ก็ยังเงียบ
ยอม
ขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ <laughs> ตามสูตร
อันนี้ก็ขอเบอร์ติดต่อผอ.ตรงๆได้ไหมครับ
<laughs>
ผอ.เลยบอกว่า
ก็
เฮ้ยคุณหมูอย่าไปจับนะต้องให้มันช็อตใครก่อนนะคะเพราะว่ามันอันตรายมาก
<laughs> คุณต้นลองก่อนเลยเนี่ยช็อตคุณต้นก่อนแล้วก็เป็นข่าวเนี่ยกำลังถ่ายคลิปอยู่พอดี <laughs> ตามสูตรนะครับเวลาที่เราไปแจ้งมาว่าให้มาจัดการตรงนี้ให้หน่อยเขาก็จะอ้ำมามึงอึ้งหาทางออกไม่ได้แล้วก็บอกขอเบอร์ไว้หน่อยเดี๋ยวติดต่อกลับอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะเงียบไป แล้วก็ไปติดต่ออีกทีก็จะขอเบอร์ไว้หน่อยเดี๋ยวติดต่อกลับนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้มีรายละเอียดว่าไงบ้างอ่ะออย
งวดที่สองเหรอคะ
งวดที่สองที่เรา
งวดที่สองจะเป็นก่ออิฐผนังแล้วก็ฉาบผนังค่ะ
ก่ออิฐผนัง
ค่ะ แล้วก็ฉาบ
แล้วก็ฉาบอ๋อก่ออิฐขึ้นแล้วตอนนี้ก่ออิฐขึ้นแล้วฉาบแล้วเรียบร้อย
ค่ะ แต่ป้ายคนละโครงการ
อ๋อ แต่ที่เขาบอกเขาทำเกินมาน่าจะเป็นคานเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำเกินมานะจริงๆแล้วเบิกงวดสองต้องเป็นฉาบผนังอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
พี่ไม่เข้าใจว่า มันถึงตรงไหน ส่วนป้ายก็ยังนะครับป้ายรอก่อน เนี่ยทำงานเรียบร้อยดีนะดูลักษณะช่างของเจ้านี้นะครับทำงานเรียบร้อยดี เขาจะเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงนายช่างใหญ่ดูจากงานแล้ว
ดูจากก็น่าจะ
ที่สองจะเป็นก่อผนังกับฉาบ
ตอนแรกๆก็ดูหลงเหลงหลงเหลงเริ่มฐานเข้ามาดูก็ดีขึ้นอยู่ครับ
เริ่มเป็นผู้เป็นคนขึ้น
ตอนแรกๆดูก็เห็นมันจะใช่หรือเปล่า
แล้วก็มีที่ติดตัวหนังสือที่คุณหมูเคยเล่าให้ฟังว่าจะทำชื่อโรงเรียนตัวใหญ่ๆตรงนี้นะบนชั้น3นะครับ เมื่อวานนี้ทางร้านเขาส่งข้อมูลมาให้แล้วส่งใบเสนอราคามาแล้วปรากฏว่า 60,000 กว่าบาทนะครับ อู้ไม่ไหว 60,000 กว่าบาทนะตามสเปคเราที่ต้องการนะ ทีนี้เราก็เลยบอกเขาตรงๆไปว่าเรามีงบอยู่ 30,000 บาทเราจะลดสเปคลงมาทำแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลดสเปคลงมาหน่อยนึงแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวช่วยโรงเรียนก็ได้เพราะว่าโรงเรียนเราก็เป็นลูกค้าขาประจำที่ร้านเขาอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะได้มีตัวหนังสือชื่อโรงเรียนตัวบักใหญ่นะครับเวลาที่ขับรถมาไกลๆจากฝั่งนู้นก็จะเห็นชื่อโรงเรียนได้ชัดเจนเลยนะครับ คุณหมูก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องป้ายตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ทีแรกว่าอารมณ์เสียว่าเขามาเปลี่ยนสเปคป้ายเรากำหนดให้มันยาว6 เมตรนะชื่อโรงเรียนแบบใหญ่ๆไปเลยเพราะเราโรงเรียนใหญ่นะครับ มาเปลี่ยนสเปคป้ายเรา อารมณ์เสียนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอ๋อที่ไหนได้ครูหมูทำไว้2โครงการก็คือมีชื่อโรงเรียนอยู่ข้างบนด้วยนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้างล่างก็
เราไม่เลยนะ อะไรคะ
ครับ
พอยังไม่เห็นนะเนี่ย
ป้ายประท้วงถนนครับ
แล้วทำไมมาไว้ที่ห้วยปราบแสดงว่าห้วยปราบเป็นส่วนหนึ่งเหรอเนี่ย
ตรงนี้คนเยอะดี
ที่เขาเรียกร้อง
ปกติถ้ามีป้ายอะไรมาผมจะเอาออกก่อนเลยแต่ว่าป้ายนี้ก็เดี๋ยวรอผอ.วิเคราะห์ก่อนว่าจะเอาออกดีไหม
แต่ดูเหมือนว่าผอสนับสนุนเลยนะเนี่ย
ครับก็ เฉยๆไปก่อน
ไม่ใช่แต่เราโดนคือโดนฝุ่นไง
มันก็เดือดร้อนมาถึงเราด้วยครับ
ครับ
เดือดร้อนเราเป็นคนสัญจรอยู่แล้ว
เอาไม่เป็นไร ฝากไว้ก่อนค่ะ
พวกป้ายหมู่บ้านพวกป้ายโฆษณาอะไรผมจะรื้อออกเลย แต่ว่าอันนี้ก็
แล้วพวกสายไฟที่เราร้องเรียนได้เลยไหมฮะเนี่ย
แกล้งไม่เห็น
ผอไปแล้ว
พอเอาไปหลายรอบแล้ว เขาขอเบอร์ไว้ขอเบอร์ไว้ติดต่อกลับ
ผมขอเบอร์ไว้ค่ะแล้วก็ไม่หาติดต่อผอเลย
<laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนยังไม่เห็นเหมือนกันว่าข้อความเขาว่ายังไงนะครับเขามาติดหน้าโรงเรียนเราเขาเขียนข้อความว่าอะไร ถนนเฮงซวย ถนนหรือทางไปนา3013นี่คือชื่อถนนนะครับหมายเลขถนน3013ชาตินี้จะเสร็จไหม ถนนอุ้ย อันนี้เว้นไว้ก่อน ถนนเฮียรถพัง3013ถนนเจ้าปัญหา ชาวบ้านไม่ทนแล้ว ประมาณนี้ ชาติไหนแล้วเสร็จชีวิตแดกฝุ่น แล้วก็ตรงนี้น่าเกลียดมากนะ ขออนุญาตใช้คำว่าอุบาทชาติชั่วมากนะครับเนี่ย ตรงนี้แทนที่โรงเรียนจะได้ใช้พื้นที่เต็มๆกลับกลายเป็นว่า รถต้องมาหลบไอ้ท่อเนี้ยตลอดเลย เนี่ยเขาเคยเอาฝามาปิดครั้งหนึ่งแล้วนะครับอยู่ๆเอาออกไปเฉยเลยไม่รู้เอาออกไปใช้ที่ไหนก่อน นะตามสูตรเขานะครับเขาก็จะมาทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วก็หายเงียบไปอีกเป็นเดือน ตอนนี้ทำตรงสะพานอยู่นะครับ ตามสูตรเขา นะวันนั้นอธิบดีเข้ามาอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเข้ามาเขาก็มาทำตรงเนี้ย ทำตรงหน้าวัดได้วันหนึ่ง นะเอารถมาขุดเอารถมายกท่อออกอะไรประมาณนี้ได้หน่อยหนึ่งแล้วก็หายเงียบไปเลยตอนนี้ยังไม่เห็นอีกเลยนะครับ ถ่ายรูปยังถ่ายแล้วใช่ไหม
โอ้ยผอไม่เห็นป้ายทำไมมาอยู่ตรงนี้
<laughs> ผอ.อ่านดูแล้วก็แล้วแต่ผอ.เลยนะครับถ้าให้เอาออกเลยผมก็เอาออกได้ แต่ถ้าไม่ออกก็แล้วแต่ ตรงนี้ยังฉาบไม่เสร็จ แต่พอมีกำแพงขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันดูเป็นผู้เป็นคนดูสวยงามขึ้นนะครับนะเราไม่มีกำแพงที่สวยๆตั้งแต่ครูหมูมาอยู่เนี่ยเป็น10 กว่าปี นะก็รู้สึก ยินดีนะครับที่เรากำลังจะมีกำแพงสวยๆอ๋อเขาทำรางไอ้นี่เสร็จแล้วนี่ ราง dolly <laughs> ราง dolly เหลือประตูฝั่งนี้เป็นประตูอลูมิเนียมใช่ไหมครับผม ประตูสเตนเลส
สแตนเลสหมดเลย
โอ้โหสุดยอดหรูหราหมาเห่า
ไม่ใช่ก็ของเรานะของเราสแตนเลสฝั่งนี้เป็นของเราคือโรงเรียนจ่าย
ครับ อ๋อ
ก็คือ
ฝั่งนู้นคุณยายจ่าย
คุณยายจ่าย
ครับ
คือไม่ใช่ว่ามีของยายอย่างเดียวคือมันก็เป็นของเงินเรานั่นแหละ
ครับ
เออที่เราได้มา
แล้วของช่างชุดนี้จบที่ตรงไหนครับเนี่ยจบที่โครง
ทาสีทาอะไรหมด
อ๋อจบที่ทาสี แล้วก็เหลือช่าง
เดี๋ยวหนูให้เด็กเก็บงานให้เสร็จนะคะ
ชุดช่างชุด B ก็เอาสเตนเลสมาใส่แค่นั้นครับ
เขาจะเก็บงานแล้วก็ทาสี
เดี๋ยวรอพี่วุฒิไกร confirm ก่อนว่า
แล้วเนี่ยผอที่ว่าผออยากหาเงินมาทำตรงนี้ในวัสดุอะ
จะเบิกเงินวันไหน
อ๋อครับ
เราถึงจะอยู่ไง ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นแบบนี้
ก็ลุ้นไอ้นี่ไปก่อนลุ้นว่าเขาจะมาทำฟุตบาทอีก ลุ้นไม่ขึ้นอันนี้ลุ้นไม่ขึ้นไม่เราจะทำไอ้ที่กันสไลด์ไงทำกันดินสไลด์แต่เราต้องมาลุ้นไอ้ถนนนะมันจะมาท
เนี่ยแล้วมันจะถึงเนี่ยด้วยนะเนี่ย
ฟุตบาทใช่ไหมคะ
ำฟุตบาทให้เราเมื่อไหร่ แต่อันนี้ก็น่าจะทำได้เลยนะครับผมถ้ามีตังก็ เทปูนได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวผอจะให้เขาเราทำเลย
วันนั้นรถหนูไม่รอด
เดี๋ยวผอจะให้ช่างนี้แหละเขาทำให้เราเลย แต่ว่าเนี่ยเสาไฟต้นนี้มันไม่ใช่ต้นหลักใช่ไหม ใช่ไหม
ของบ้านพักครู ไม่ใช่ต้นหลักครับต้นหลักคือต้นนี้ครับ พวกคุณพูดเรื่องเที่ยวออกคลิปผมเดี๋ยวก็โดนดราม่าอีก
เรือนครับอย่าดีครับถ้าไปช่วงนี้
นี่จะผอน่ะไปผอกะว่าผอจะไปคืน
โอเคเนาะวันนี้ก็พามาดูพอประมาณนะครับมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาตรวจรับงานกัน ตรวจรับงานถามว่าพวกเรามีใครเป็นช่างไหมก็ มันจะมีสเปคเขียนไว้นะครับว่าทำงานถึงไหนถึงไหนแล้วก็คุณหมูก็มาดูตลอดนะครับ ว่าเขาทำตามโครงสร้างตามอะไรไหมเพราะว่าเราอยู่ที่นี่นะเราก็แวะมาดูตลอด นะครับ ตรวจรับงานรอบที่2เรียบร้อยนะแล้วก็ตอนนี้ช่างก็เริ่มคืนพื้นที่ให้กับโรงเรียนแล้วนะครับ คืนพื้นที่ปกติเขาจะ มีสังกะสีมีรั้วอะไรมาแปะไว้นะทำให้พื้นที่เราแคบ นะเดี๋ยวก็คืนพื้นที่เสร็จแล้วก็ ถ้ากำแพงเสร็จแล้วก็จะ เทคอนกรีตตรงนี้ โรงเรียนเราก็จะกว้างขึ้นแล้วก็จอดรถได้อีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเอารถไปจอดที่สนามฟุตซอลเต็มไปหมดเลยเด็กๆจะเตะบอลก็ไม่ได้นะครับ นะเดี๋ยวรถแตรวงคุณหมูก็มาใหม่อีกคันหนึ่งไม่มีที่จอดอีก <laughs> ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าจะเล่าให้ฟังใหม่นะครับนะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ